ผมว่าคงไม่มีใครคาดคิดหรือเตรียมพร้อมมาก่อนนะครับว่าเกม Like a Dragon ภาคใหม่เนี่ยจะกลายเป็นเกมโจรสลัดออกล่าขุมทรัพย์ในตำนานไปซะได้ แล้วภาคนี้จะกาวสมใจขนาดไหน ไอเดียสุดขั้วนี้จะเวิร์กหรือไม่ ขอเชิญพบกับ Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii Video Review ในครั้งนี้ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นโกโรมาจิมะที่ถ้าเกิดว่ากันตามเทคนิคแล้วเนี่ยเขาเป็นอดีตยากุซ่านะครับแล้วก็ได้มาติดบนเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า Rich Island พร้อมกับสูญเสียความทรงจำไปด้วย โดยที่ตัวเขาเองก็จำไม่ได้เลยว่าทำไมถึงเดินทางมาที่นี่แต่แรก หลังจากได้รับความช่วยเหลือจากโนอาริชเด็กชายที่เต็มไปด้วยความร่าเริง มาจิมะได้รู้ว่าโจรสลัดหลายคนกำลังตามหาเอสเปรันซาตำนานสมบัติที่ว่ากันว่าเป็นยาพิเศษที่สามารถรักษาได้ทุกโรค เนื่องจากไม่มีทางเลือกมากนักนะครับมาจิมะจึงตัดสินใจแต่งตั้งตัวเองเป็นโจรสลัดและออกเดินทางตามสถานที่ลึกลับต่างๆ ตามเบาะแส เพื่อทวงคืนความทรงจำของตัวเองกลับมา พร้อมกับสานฝันของโนอาที่อยากออกผจญภัยสู่โลกภายนอกสักครั้ง โดยมีเป้าหมายก็คือตามหาสมบัติเอสเปรันซาและขุมทรัพย์ให้เจอจนได้ ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเกมยากุซ่านะครับหรือ Like a Dragon เนี่ยสิ่งที่หลายคนน่าจะนึกถึงอย่างแรกเลยก็คือเป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องเข้มข้น น่าติดตามพร้อมกับนำเสนอด้านสีเทาของสังคมและวงการอาชญากรรมที่แม้จะไม่ได้ถ่ายทอดแบบสมจริงที่สุด แต่ก็ยังอยู่ในหลักพื้นฐานความเป็นจริง แต่เนื้อเรื่องของ Pirate Yakuza in Hawaii นั้นแตกต่างจากเกมภาคหลักโดยสิ้นเชิงนะครับเพราะว่าภาคนี้เป็นเนื้อเรื่องแนวผจญภัยเกือบเต็มรูปแบบเลย แม้ว่าจะมีการสอดแทรกประเด็นเกี่ยวกับยากุซ่าหรือมาเฟียอยู่บ้าง และบางเนื้อหาเนี่ยก็ได้เชื่อมโยงกันกับภาค Infinite Wealth ที่เป็นภาคหลักด้วย แต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับธีมหลักของเกมนี้ยังคงเป็นโจรสลัด เป็นการผจญภัยในท้องทะเล และตามหาสมบัติในตำนานที่เชื่อว่ามันถูกฝังอยู่ที่ไหนสักแห่งในโลกใบนี้นอกจากนี้ในเกมภาคนี้ยังนำเสนอตัวละครมาจิมะในสภาพที่สูญเสียความทรงจำนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเอาบุคลิกจากภาคศูนย์มาใช้ และบางช่วงก็กลายเป็นพวกหมาบ้าไปเลยก็มีเหมือนกัน กลายเป็นมาจิมะรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับทำให้ผู้เล่นเนี่ยรักมาจิมะในภาคนี้ได้ง่ายขึ้น และอยากเอาใจช่วยให้ความทรงจำของเขาได้กลับคืนมาเป็นคนเดิมแต่ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องจะแหวกแนวจากเกม Like a Dragon ทุกภาคนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่โดยรวมแล้วเรื่องราวภาคนี้คาดเดาได้ไม่ยากเท่าไหร่นัก และไม่ค่อยมีจุดพีคจนกว่าจะถึงช่วงท้ายของสตอรี่ นอกจากนั้นความน่าสนใจในการเล่าเรื่องก็ถือว่าธรรมดานะเมื่อเทียบกับมาตรฐานของซีรีส์ที่มักทำได้ดีมาตลอด แม้จะมีบางฉากที่น่าจดจำนะแต่ว่าบางมุกก็ตบได้สนุกสนานมาก แต่เนื้อเรื่องในจัดไว้อยู่ในเกณฑ์แค่สอบผ่านนะครับมอบความบันเทิงกับผู้เล่นได้อยู่บ้างเท่านั้น และภาคนี้มันก็ยังมีปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไขจากภาคหลักอย่าง Infinite Wealth นั้นนั่นก็คือการบังคับเล่นคอนเทนต์เสริมในช่วง Chapter หนึ่งถึง สอง ซึ่งใช้เวลาเล่นค่อนข้างนานนะครับจนทำลาย pacing ของเกม แม้เราจะเข้าใจว่าทีมงานเนี่ยทำแบบนี้เพื่อให้ผู้เล่นรู้ว่ามีมินิเกมใหญ่ๆรออยู่ ได้เตรียมความพร้อมสำหรับการเล่นคอนเทนต์เสริมรอบต่อไป แต่ส่วนตัวแล้วอยากให้เกมนี้มันลดเวลาการบังคับที่จะต้องเล่นคอนเทนต์พวกนี้ลงนะเพื่อดำเนินเนื้อเรื่องไปเลย หรือควรแยกไปเลยว่าเนื้อเรื่องหลักก็คือเนื้อเรื่องหลักอย่างเดียวนะครับไม่ควรจะมีการเล่นคอนเทนต์เสริมเข้ามาเกี่ยวข้อง และเพราะมันแหวกแนวจาก Like a Dragon ภาคหลักมากเกินไปนี่แหละครับ ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะปรับตัวไม่ทัน ผู้เล่นบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่อินกับ story แบบนี้นะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย Like a Dragon เป็นเกมที่มีจุดเด่นด้านการรักษา balance ระหว่างความซีเรียสและความตลกโปกฮาได้ดีมาก พอเนื้อเรื่องเกมมันเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยครับมากเกินไปก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ ที่บางคนเนี่ยจะรู้สึกว่าสิ่งที่ดีที่สุดหรือทำได้ดีมาตลอดมันขาดหายไปในภาคนี้นั่นเอง สาเหตุที่ต้องย้ายมาทำเป็นภาคแยกเชิง spin-off ไปเลยโดยตรงนะครับ ก็เพื่อจะได้ใส่ความบ้าลงไปได้เต็มที่ โดยเฉพาะความบ้าในรูปแบบของโจรสลัด อย่างแรกเลยก็คือธีม เกือบทุกตัวละครในเกมภาคนี้จะบ้าแบบจัดเต็มด้วยการแต่งคอสเพลย์เป็นโจรสลัดนะครับ ถือดาบคัตลาส ใช้ปืนคาบศิลากันซะหมดเลย แต่ว่ามันก็ไม่ได้บ้ากันทั้งเกมนะ เพราะว่าก็มีพวกคนปกติทั่วไปอยู่บ้าง เหมือนเป็นการบ่งบอกว่าท้ายที่สุดแล้วเกมภาคนี้ยังอยู่ในจักรวาลหรือไทม์ไลน์เดียวกันกับเกมหลัก ไม่ใช่เนื้อเรื่องเก่าๆแบบที่ว่าจู่ๆทุกคนก็เป็นโจรสลัดอะไรแบบนั้นนะครับ และเพราะแบบนี้ทำให้เกมนี้มีหลากหลาย moment นะครับที่มาทั้งตลกแล้วก็ซีเรียสผสมผสมกันไป มีหลายครั้งที่โจรสลัดฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะเยาะเย้ยตัวเราหรือว่ามาจิมะนะครับเป็นโจรสลัด wannabe อะไรงี้ ทั้งที่ตัวมันเองมันก็แต่งตัวเป็นโจรสลัดอยู่เหมือนกันนะครับ และ เอ็น พี ซี ใน quest เสริมบางคนเนี่ยก็จะเอออตามน้ำไปกับเรา แสดงความหลงไหลคลั่งไคล้ในศิลปวัฒนธรรมของโจรสลัด หรือเอาเราไปนินทาลับหลังก็มีเหมือนกันและการนำเสนอในแง่ของธีมโจรสลัดเองก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ อะไรที่เราเคยเห็นจากสื่อบันเทิงอื่นๆ อย่างเช่นการเปิดตัวโดยใช้เพลงแนว musical เหล่าลูกเรือร้องรำทำเพลงโจรสลัดระหว่างเดินทางนะครับ การต่อสู้โดยใช้ดาบบนท่อนไม้ขนาดเล็ก หรือการถูกตั้งค่าหัวจากกลุ่มโจรสลัดกลุ่มอื่น ก็จะได้เห็นกันในเกมนี้แบบครบๆไปเลย ส่วนของแผนที่หลักในเกมนี้ผู้เล่นจะได้สำรวจเมืองโฮโนลูลูจากภาค Infinite Wealth จากนั้นก็มี Rich Island นะครับ เกาะขนาดเล็กที่มีผู้คนอาศัยอยู่น้อยนิด แล้วก็มี Matlantis เกาะลับที่เป็นศูนย์กลางชุมชนของพวกโจรสลัด ซึ่งพื้นที่นี้จะให้ผู้เล่นได้ทำคอนเทนต์เสริมใหม่ เช่นโหมดโคลอสเซียม ที่ภาคนี้จะมีการรบทางเรือด้วย แล้วก็มีโหมด Bang Bang Battling Center นะครับ มินิเกมเบสบอลตีลูกแคนนอนบอลเพื่อเปิดหีบสมบัติยักษ์และอื่นๆ ในภาคนี้ก็ถือว่ามีปริมาณที่พอดีนะครับในด้านของคอนเทนต์ไม่เยอะหรือว่าน้อยจนเกินไป เราขอพูดถึงโหมดเด่นๆ สัก สอง โหมดด้วยกันก็คือ Masaru Love Journal นะครับ อันนี้เป็นเนื้อเรื่องเสริมที่มาจิมะเนี่ยจะต้องทำภารกิจหาสาวๆ เพื่อสานฝันให้มาซารุเนี่ยได้ออกเดทกับแฟนสาวให้ได้สักครั้งหนึ่ง แม้ว่าโหมดนี้จะเป็นเนื้อเรื่องมากกว่า gameplay แต่ว่าส่วนตัวแล้วขอยกให้เป็นหนึ่งในคอนเทนต์ที่ดีที่สุดของเกมภาคนี้เลย ขอแนะนำเลยนะครับว่าไม่ควรพลาดเด็ดขาด และอีกคอนเทนต์หนึ่งเป็นมินิเกมขนาดใหญ่นะครับที่เราต้องปราบ Devil Flag หรือว่ากลุ่มโจรสลัดที่แข็งแกร่งที่สุดในแถบฮาวาย โดยที่โหมดนี้จะเน้นการรบทางเรือนะครับแล้วก็มีเนื้อเรื่องแยกจากเกมหลักด้วย โดยโหมดนี้จะใช้เวลาในการเล่นจนจบเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง รวมถึงได้รับของรางวัลใหญ่ที่มีประโยชน์อย่างมากในช่วง End Game ถ้าใครมีเวลาเล่นก็แนะนำเหมือนกันสำหรับโหมดนี้ และนี่ยังไม่ได้พูดถึงมินิเกมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำข้อสอบ เล่นเกม Arcade เล่นคอนโซล Sega Mega Drive Dragon Kart Crazy Delivery ปาเป้า แล้วก็อื่นๆอีกมากมายที่พูดไปก็ยาวเหยียดนะครับ บางกิจกรรมเนี่ยจะมีของรางวัลแจกไม่เหมือนกันด้วย แม้ว่ามินิเกมส่วนใหญ่จะเป็นการ reuse มาจากภาคเก่า แต่เพราะว่ามีการอัปเดตกฎปรับ balance และเพิ่มของใหม่เข้าไปด้วย จึงรู้สึกว่ายังเล่นสนุกแล้วก็เพลิดเพลินตามมาตรฐานของเกมชุด Like a Dragon แต่ถ้าใครคาดหวังว่าจะเจอมินิเกมแบบใหม่เอี่ยมเลยที่นอกเหนือจากการรบทางเรือเนี่ยก็อาจจะรู้สึกผิดหวังได้เหมือนกัน เพราะมันไม่มีเลยนะฮะส่วนบท Sub Stories หรือเนื้อเรื่องเสริมนะครับก็จะยังคงมีเนื้อหาที่ทันสมัยแล้วก็มอบอารมณ์อันหลากหลาย มีตั้งแต่ฮาซึ้งอบอุ่นหัวใจแล้วก็ให้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆด้วย ซึ่งถือว่าทำได้ดีตามมาตรฐานเหมือนกันส่วน Sub Story ที่เราชอบที่สุดก็หนีไม่พ้น quest ของมาจิมะที่ต้องเรียนรู้วิธีรักษาลูกเรือให้อยู่กับเราไปนานๆ ด้วยการทำความเข้าใจวิธีการทำงานแบบ work life balance แหมอันนี้น่าสนใจนะครับ แล้วก็ quest ทดลองใช้เครื่องแปลภาษาที่ทำให้มาจิมะเนี่ยสามารถคุยกับสัตว์ได้ ในด้านของ Sub Story เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังเหมือนกัน ส่วนของการ Customize Character หรือว่าการปรับแต่งตัวละครนั้นตัวเกมก็จะมีความอิสระและเลือกเครื่องแต่งกายกับทรงผมได้มากกว่าภาคไกเด้นอยากจะแต่งตัวมาจิมะให้เป็นลุคจากเกมภาคศูนย์ภาคสามหรือจะแต่งเป็นกุโรมิหรือว่ามาจิมะแต่งหญิงก็ได้เหมือนกันนะครับคุณสามารถทำได้ในภาคนี้พร้อมกับมีตัวเลือกในการแต่งตัวเนี่ยมากกว่าสองร้อยชนิดตรงนี้อยากให้มันเป็นมาตรฐานของเกมนี้ในภาคต่อๆไปมากๆสิ่งที่ไม่ชอบมีอย่างเดียวในระบบนี้ก็คือเสื้อผ้ากางเกงรองเท้าหลายชิ้นนะครับจะปลดล็อกได้จากการซื้อของตามร้านค้าในเกมหรือหมายความว่าถ้าเกิดคุณอยากจะปลดล็อกเสื้อผ้าทุกตัวรองเท้าทุกใบคุณจะต้องวิ่งทั่วแผนที่ฮาวายเลยนะครับเพื่อกวาดซื้อไอเทมทั้งหมดซึ่งค่อนข้างที่จะเสียเวลาพอสมควรเลยถึงแม้ว่าในชีวิตจริงมันก็ควรจะเป็นแบบนี้นะและสุดท้ายกับเครื่องประดับนะครับอย่างแหวนที่ภาคนี้ใส่ได้สูงสุดถึงสิบวงเอาให้ล้นมือกันไปข้างหนึ่งเลยโดยแหวนในเกมนี้จะไม่ได้แค่ใส่เอาเท่เท่านั้นนะแต่มันยังมอบ buff status ให้กับตัวละครได้ตั้งแต่โจมตีแรงขึ้นพลังป้องกันสูงขึ้นซึ่งมันก็คือการเอาระบบ buff จากภาคก่อนมาเปลี่ยนเป็นการสวมแหวนแทนแถมใส่ได้เยอะกว่าด้วยสุดท้ายนี้ด่านเนื้อเรื่องหลักเกมนี้ใช้เวลาในการเล่นประมาณ สิบสาม ชั่วโมงต่อการเล่นจบหนึ่งรอบนะครับถ้าหากว่ามีเป้าหมายเก็บทุกอย่างให้ครบหรือได้พักเล่นมินิเกมบ้างเป็นบางเวลารับประกันเลยว่าผู้เล่นจะต้องใช้เวลากับเกมนี้มากขึ้นไปอีกซึ่งก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับเกมที่ขายในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทถ้าคุณเป็นแฟนยากุซ่าจริงๆก็ถือว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนเดิม ในด้านของ gameplay ในภาคนี้ตัวเกมก็ได้ย้อนกลับไปเป็นเกมแอคชั่น Beat 'em Up อีกครั้ง แต่ได้เพิ่มระบบใหม่เอี่ยมอย่างการรบทางเรือเข้าไปด้วย เพื่อให้สมกับการเป็นธีมโจรสลัด เริ่มจากระบบการต่อสู้ก่อนนะครับ ในภาคนี้เราจะได้เล่นเป็นโกโรมาจิมะอีกครั้งนับตั้งแต่ภาคยากุซ่าสองคิวามิ มันก็จะได้บรรยากาศแบบเดิมๆกลับมา ทั้งการเคลื่อนไหว การเข้าโจมตี การสลับสไตล์จะเร็วมากสมกับ character ของมาจิมะสไตล์การต่อสู้ของมาจิมะนะครับในภาคนี้เนี่ยแบ่งออกเป็นสองสไตล์ก็คือสไตล์ดั้งเดิมอย่าง Mad Dog ที่เน้นการเข้าโจมตีอย่างรวดเร็วพร้อมกับใช้มีดคู่ใจและสไตล์ใหม่ก็คือ Sea Dog ที่เน้นการโจมตีศัตรูแบบกลุ่มเพื่อควบคุมฝูงชน โดยใช้อุปกรณ์โจรสลัดกับดาบคู่คัตลาส โดยทั้งสองสไตล์สามารถอัปเกรดเพื่อปลดล็อกท่า Heat Action หรือว่าท่าต่อสู้ใหม่ ซึ่งเป็นระบบที่ใช้ใน Like a Dragon แนว Beat 'em Up มาทุกภาค และนอกจากจะมีระบบการต่อสู้ที่รวดเร็วมากแล้วนะ ภาคนี้จะเป็นภาคแรกที่ผู้เล่นสามารถกดกระโดดได้ระหว่างการต่อสู้ ซึ่งฟีเจอร์นี้มีประโยชน์มากสำหรับการใช้หลบหนีจากการถูกรุม และหลบกระสุนปืนทำให้การต่อสู้มีความยืดหยุ่นมากขึ้น แม้การกดกระโดดเนี่ยจะรู้สึกแปลกๆในช่วงแรกนะ เพราะว่ากระโดดได้เฉพาะช่วงที่เรากำลังปล่อยปุ่ม อาร์ หนึ่ง เท่านั้น แต่เมื่อเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยจะรู้สึกคุ้นเคยกับระบบนี้ไปเอง และนอกจากนี้มาจิมะจะมีความสามารถใช้ท่าไม้ตายคือเรียก Doppelganger ของตัวเองออกมาพร้อมกับ buff ความเร็วในการโจมตีให้มากขึ้น และสำหรับสไตล์ Sea Dog เป็นการเรียกสิ่งมีชีวิตจากท้องทะเลมาช่วยสนับสนุนการต่อสู้ชั่วคราว และมีความสามารถรับรู้ว่าศัตรูตัวไหนที่กำลังเล็งปืนมาที่ตัวเรานะครับ ทุกครั้งที่ศัตรูกำลังจะโจมตีโดยใช้อาวุธระยะไกล ตัวเกมก็จะส่งเสียงกับบอกสัญลักษณ์เตือน เพื่อให้ผู้เล่นได้เตรียมตัวหลบให้ทัน ถึงแม้จะมีระบบใหม่เข้ามาบ้าง แต่โดยรวมแล้วระบบการต่อสู้ภาคนี้จะเหมือนกันกับทุกภาคที่ผ่านมา แค่มันถูกขัดเกลาแล้วก็ปรับปรุงให้เล่นสนุกขึ้น เร้าใจยิ่งขึ้น แล้วก็ด้วยความที่รวดเร็วแล้วก็ลื่นไหลแบบนี้นะครับ ต่อคอมโบได้จากการสลับสไตล์การต่อสู้ หากคุณคิดว่าการต่อสู้ในภาค Lost Judgment และ Like a Dragon Gaiden เร็วแล้วเนี่ย ต้องบอกเลยว่าภาคนี้มันเร็วขึ้นอีกเกือบเท่าตัวเลย จนเกือบจะกลายเป็นเกมแนว Hack and Slash ไปแล้วแต่ว่าในการต่อสู้กับเหล่าบอสนะครับทั้งมินิบอสหรือว่าบอสหลักบางตัวเนี่ยจะมีความสามารถที่มันเนี่ยจะสามารถขัดจังหวะการคอมโบของเราได้ ดังนั้นการโจมตีศัตรูกลางอากาศแบบต่อเนื่อง หรือว่าเตะซัดไปเรื่อยๆ จนไม่มีโอกาสให้ศัตรูได้กลับมาตั้งหลักเนี่ยภาคนี้มันจะทำไม่ค่อยได้นะฮะ และนอกจากนั้นมีจุดสังเกตว่าเกมนี้ไม่มีให้อัปเกรดเพิ่มหลอด Heat ที่เอาไว้ใช้สำหรับปล่อยท่า Heat Action แต่ก็ทดแทนด้วยการทำ damage ที่แรงกว่าทุกภาค ส่งผลให้ภาคนี้เราได้ใช้ Heat Action น้อยลงตามมา ซึ่งอาจจะเป็นข้อเสียสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการใช้ Heat Action นะเพราะว่าอยากเห็นฉากต่อสู้เท่ๆอะไรแบบนี้ แต่ก็มีข้อดีเหมือนกันก็คือตรงที่เราต้องใช้ Heat Action ในช่วงจังหวะที่คิดว่าเหมาะสมเท่านั้น ก็เป็นการเพิ่มความท้าทายนั่นเองและทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในเกมอย่างเงินก็จะได้มาจากการทำงานเสริมการปราบศัตรูที่มีค่าหัว และแต้ม Pirate จะได้รับจากการทำภารกิจกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับโจรสลัดนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำสถิติใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ชนะ หนึ่งร้อย ตัว ใช้จ่ายเงินทะลุ หนึ่งหมื่น เหรียญหรือว่าผ่านมินิเกมบางอย่าง เช่นการทำข้อสอบที่จะมอบรางวัลเป็นแต้มนี้โดยเฉพาะ และต้องบอกเลยว่ารางวัลที่ได้มาจากการทำกิจกรรมต่างๆนั้นให้เยอะพอสมควรนะครับแถมระหว่างการเดินทางในทุกพื้นที่จะมีโอกาสเจอกับหีบสมบัติที่เปิดแล้วได้รับวัตถุโบราณซึ่งมีมูลค่าเงินกับแต้ม Pirate Point ที่ต่างกันหรือมีโอกาสเจอทรัพยากรที่ไว้ใช้ในการอัปเกรดเรือดังนั้นการออกสำรวจก็เป็นทางเลือกที่ไม่เลวนักในเกมนี้ ข้ามมาดูกันที่ระบบการต่อสู้ทางเรือกันบ้างซึ่งเป็นระบบใหม่ของภาคนี้เลยสำหรับเรือของเราเนี่ยจะมีชื่อว่าโกโรมารุนะครับจะสามารถโจมตีได้ถึงสี่รูปแบบก็คือการโจมตีด้านหน้าด้วยปืนกลการโจมตีด้านซ้ายขวาด้วยปืนใหญ่การชนเรือคู่ต่อสู้หรือการใช้ปืนบาซูก้ายิงเรือฝ่ายตรงข้ามโดยตรงในระหว่างการขับเรือเนี่ยเราก็จะสามารถกด boost เพื่อพุ่งเพิ่มความเร็วและสามารถ drift ระหว่างกด boost และก็เข้าสู่โหมด deck เพื่อเดินเล่นบนเรือระหว่างการผจญภัยบนท้องทะเลได้ด้วยและแน่นอนว่าสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยในเกมโจรสลัดก็คือการหาลูกเรือซึ่งลูกเรือเนี่ยสามารถหาได้จากการทำเนื้อเรื่องเสริมบาง quest นะครับหรือว่าเคลียร์มินิเกมหรือทำผ่านเงื่อนไขตามที่ เอ็น พี ซี ต้องการเช่นต่อสู้ให้ชนะมอบไอเทมบางชิ้นหรือมีระดับ Pirate ตามที่กำหนดไว้ และยังมีการจัดทีมทำให้ผู้เล่นเนี่ยเลือกว่าลูกเรือควรจะ standby อยู่ในหน่วยไหนของเรือเช่นหน่วยยิงปืนกลหน่วยยิงปืนใหญ่และหน่วยจู่โจมเนี่ยซึ่งลูกเรือแต่ละคนก็จะมี status ความถนัดที่ต่างกันบางคนอาจจะเก่งบู๊บางคนอาจจะเก่งด้านการซ่อมแซมเรือหรือบางคนอาจจะเก่งเรื่องการใช้อาวุธปืนกลปืนใหญ่เราก็สามารถจัดการได้ตามใจชอบแล้วเรายังต้องคอยรักษาขวัญกำลังใจของลูกเรือไว้ด้วยนะครับด้วยการจัดปาร์ตี้มอบของขวัญและทำอาหารมื้อใหญ่แล้วก็เลี้ยงลูกเรือทั้งเรือนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยคิดไว้ว่าระบบจัดทีมและการดูแลเนี่ยมันจะสร้างความรู้สึกที่ท่วมท้นนะครับประทับใจแต่ด้วยระบบที่มันไม่ได้ซับซ้อนนะครับแล้วก็ไม่ได้ขัดเกลามากเท่าที่ควรแถมเลเวลของลูกเรือเนี่ยสามารถอัพได้เองเพียงแค่ตั้งค่าตัวละครไปยืนประจำตำแหน่งเท่านั้นทำให้ระบบนี้มันก็เข้าใจได้ง่ายก็จริงครับแต่ว่ามันก็ขาดความลุ่มลึกแบบที่เราคาดไว้เหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วเราก็จะรู้สึกว่าระบบการต่อสู้ทางเรือเนี่ยมันขาดความล้ำลึกนะครับแล้วก็มีการโจมตีอยู่แค่ไม่กี่แบบเท่านั้นเกมการเล่นเองก็ไม่ได้รวดเร็วอะไรมากนะครับด้วยความที่มันขับเรือและแม้ว่าเรือเราจะสามารถอัปเกรดเปลี่ยนอาวุธได้แต่ว่าสุดท้ายวิธีการเล่นจะเหมือนเดิมเกือบทั้งหมดเลยทำให้การรบทางเรือในช่วงแรกเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันสนุกตื่นเต้นแล้วก็แปลกใหม่แต่พอผ่านไปสักชั่วโมงหนึ่งก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันน่าเบื่อแล้วครับซึ่งความรู้สึกนี้จะเกิดขึ้นบ่อยระหว่างเล่นคอนเทนต์เสริมปราบโจรสลัด Devil Flag ด้วยที่ต้องวนลูปอยู่กับการต่อสู้ทางเรือกันหลายรอบแต่สุดท้ายแล้วภาคนี้มีธีมเป็นโจรสลัดนะครับดังนั้นข้อนี้คุณอาจจะต้องพิจารณาเอาเองว่าเกมนี้เหมาะสมกับคุณหรือไม่ ในด้านของประสิทธิภาพของเกม Pirate Yakuza in Hawaii ภาคนี้ต้องบอกว่าไม่ได้แตกต่างจาก Infinite Wealth เท่าไหร่นักนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่พอจะเข้าใจได้ เพราะต้องย้ำอีกรอบว่านี่คือเกม Spin-off จึงไม่จำเป็นต้องสร้างเกมใหม่ทั้งหมดหรืออัปเกรดแบบยกใหญ่นะครับก็เกมอาจจะใช้ Engine แบบเดิมทำให้มันไม่ได้ค่อยต่างกันนักในเรื่องของสเปคที่ใช้ จากการทดสอบเล่นบนเครื่อง PlayStation ไฟว์ นะครับ ซึ่งไม่มีตัวเลือกระดับคุณภาพกราฟิก ก็พบว่าตัวเกมภาค Infinite Wealth แล้วก็ภาคนี้เนี่ยสามารถรันลื่นๆได้ที่ หกสิบ frame rate เท่ากัน แม้จะมีอาการกระตุกน้อยมากถึงมากที่สุดนะครับเมื่อเวลาฝนตก แต่โดยรวมแล้วไม่ได้ส่งผลกระทบหรือสร้างความรบกวนในระหว่างการเล่นเกมเท่าไหร่นัก แต่มีอยู่สิ่งเดียวที่ต่างจากภาคหลักนะครับก็คือภาพในเกมภาคนี้เนี่ยจะใช้ฟิลเตอร์ที่เราไม่สามารถปิดได้ทำให้ทะเลเนี่ยมีสีฟ้าสดและเงาดำเข้มที่มากขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นข้อเสียสำหรับบางคนที่ต้องการภาพกราฟิกแบบ photorealistic นะครับไม่อยากให้มีการปรุงแต่งภาพมากจนเกินไป ส่วนภาพกราฟิกแม้จะไม่ได้สุดยอดระดับเกม Triple A แต่ยังถือว่าสวยงามแล้วก็มีเอฟเฟกต์แสงเงาเนี่ยยังดูดีสมกับเป็นเกมที่รันโดย Dragon Engine แต่ถ้าฉากไหนเราโดนสภาพอากาศเล่นงานเนี่ยก็มีบ้างที่ frame rate จะหล่นลงมานะครับซึ่งมีเอฟเฟกต์ทำงานบนหน้าจอเยอะพอสมควร แต่โชคดีที่เกมการเล่นในส่วนของการรบทางเรือนั้น มันค่อนข้างที่จะเชื่องช้าแล้วก็ไม่ได้เร็วมากขนาดนั้น จึงไม่ค่อยรู้สึกว่า frame rate มันจะรบกวนเราในตอนที่เล่นเท่าไหร่นัก ฉะนั้นโดยรวมแล้วประสิทธิภาพของเกมนี้ถือว่าไม่ต่างจาก Infinite Wealth เลยนะครับ เราจึงมั่นใจว่าถ้า พี ซี ของคุณเนี่ยเล่นภาคหลักได้ ภาคนี้ก็น่าจะเล่นได้ด้วยเช่นกัน ส่วน Play ห้า ก็คงไม่มีปัญหาเลยนะครับ Pirate Yakuza in Hawaii เป็นผลงานเกมที่ทีมงาน อาร์ จี จี เนี่ยพยายามพิสูจน์อีกครั้งว่าพวกเขากล้าที่จะทดลองเอาไอเดียสุดแหวกแนวมาสร้างเป็นเกม Like a Dragon ภาคใหม่ แม้ว่าเนื้อเรื่องกับการรบทางเรือเนี่ยจะไปได้ไม่สุดสักทางหนึ่งเลย แต่ด้วยระบบการต่อสู้ที่รวดเร็วแล้วก็ลื่นไหลกว่าทุกภาค บทเนื้อเรื่องเสริม Sub Stories อันนี้ยังคงเขียนบทได้ดีนะครับ แล้วก็ยังมีมินิเกมที่เล่นเพลินเหมือนเดิม จึงถือว่าเกมนี้ยังสนุกสนานตามมาตรฐานของเกม Like a Dragon แต่ได้เพิ่มความน่าสนใจยิ่งขึ้น เพราะเป็นธีมโจรสลัดที่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะถูกนำมาใช้กับเกมตระกูลนี้ แฟนๆที่ชอบเกมซีรีส์นี้อยู่แล้วก็ลองไปหามาเล่นกันดูนะครับ